สวัสดีค่ะ มาเจอแซ่บแบบมัมค่ะวันนี้เราจะทำวาฟเฟิลกันนะ มีไข่ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ มีไข่แล้วก็มีอะไรนี่ What name?
Butter.
Butter แล้วก็อันนี้มันเหมือนมันเหมือนอ่าผงใส่พะโล้บ้านเราเนาะทำให้มันหอมอะค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้เป็นแป้งสาลีบ้านเราค่ะ ธรรมดาเลย มาค่ะ เรามาทำกัน
Hm?
ไข่ใส่ไปสี่ฟองนะคะ แป้งสองร้อยกรัม น้ำตาลสองร้อยไข่สี่ฟองค่ะ How many butter?
two hundred gram from all.
Butter ก็ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ
And two hundred from sugar and two hundred from
I know I say before. นี่ค่ะ อันนี้คุณชายเป็นกะเอาเลยนะคะเนี่ย สามีเป็นคนทำค่ะ ง่ายๆเนาะคุณ ทำวาฟเฟิลกินเองที่บ้านไม่ต้องซื้อ อุปกรณ์ก็จะมีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ มีไข่ มีน้ำตาล น้ำตาลทรายเรานี่แหละค่ะ มีแป้งสาลี แล้วก็มีเหมือนเนยบ้านเราอ่ะคุณ กระปุกนี้สองร้อยกว่าเป็นเอาสองร้อยนี่ค่ะ เขาเรียก butter ที่นี่เนาะ แล้วก็ผงอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนผงทำให้หอมมาใส่นิดเดียว นี่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ
One little of this, yeah?
ยายโน ค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็ปั่นค่ะ ให้ละเอียดให้มันเข้ากัน ง่ายๆคุณ เด็กๆก็ทำได้ ปั่นให้มันเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ปั่นให้มันเข้ากันจนมันเนียนละเอียดได้ที่นะคะ เราก็จะเอาไปลงเครื่องทำวาฟเฟิลเรามาดูขั้นตอนกันอีกทีว่าทำยังไง ตอนนี้คือเราปั่นแป้งนะคะ ปั่นเข้าไป แป้งไข่น้ำตาลนะคะ ทุกอย่างที่ติ๊กบอกไปแล้วอ่ะเนาะ เอาลงพร้อมกันแล้วก็ปั่นเลย นวดนวดค่ะ นวดให้มันเข้ากัน ง่ายๆนะคะ ไข่สี่ฟอง แป้งสาลี แป้งอเนกประสงค์นั่นแหละค่ะ เนาะ สองร้อยกรัม น้ำตาลสองร้อยกรัม butter สองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ตัวผงที่ทำให้หอมน่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ นอกนั้นก็คือทุกอย่างสองร้อยกรัม ใส่ลงไปนิดเดียวพอนะคะ แค่ให้มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอม คิดว่ามันคล้ายๆผงพะโล้บ้านเราเนาะ อืม ใส่ลงไปแล้วเราก็จะปั่นต่อค่ะ อืม enough now I think not so much. อืม ปั่นต่อไปเลยค่ะ ปั่นไปค่ะ แป้งจะเริ่มเนียนแล้วนะคะ เริ่มละเอียดแล้ว ใช่ค่ะ สักหน่อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ น่าจะใช้ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมไข่สีฟอง น้ำตาลทรายเราเนี่ยค่ะ สองร้อยกรัม บัตเตอร์ สองร้อยกรัม แล้วก็แป้งค่ะ แป้งสาลี แป้งอเนกประสงค์เราเนี่ยแหละค่ะ สองร้อยกรัม ตัวนี้นิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆ อันนี้คือแป้งใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมไปทำเอาลงเครื่องทำวาฟเฟิลได้เลยนะคะ มาค่ะ มาต่อ ต่อไปเครื่องนี้เราเสียบไปจนร้อนแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่วาฟเฟิลที่แป้งที่เรา ทำนั่นแหละค่ะ ลงไป นะคะ ปิดลงไปเลย How Minuten
Green.
เราจะดูเครื่องตัวนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นสีเขียว ถ้ามันขึ้นสีเขียวแสดงว่าใช้ได้นะคะ ตอนนี้มันกำลังทำการทำวาฟเฟิลอยู่นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคุณ
Ein bisschen zu klein, aber egal. Hier vor den Nothoff, ne?
ตอนนี้ก็คือวัดว่าเราเอาความร้อนเท่าไหร่นะคะ ง่ายๆคุณแค่มีเครื่องอุปกรณ์ทำกินไม่ต้องไปซื้อเขา อยู่นี่ก็ทำกินเองทุกอย่างละค่ะ ควันเริ่มออกละขึ้นสีเขียวนะ แต่ว่าเป็นว่ายังไม่พอสามี เพิ่นต้องการมากกว่านี้นี่คือวิธีการทำวาฟเฟิลกินเองที่บ้านง่ายๆนะคะ กินไอศครีมก็ได้นะคุณ กินกับกาแฟ อือฮึอืมควันออกเลยค่ะ ควันขโมงเลยค่ะ ขึ้นละ อ่า นะคะ นี่คือวาฟเฟิลเรา นี่จ้า เต็มๆแบบนี้ละค่ะแตกแล้ว คุณสามี อันนี้ขีบมีกับบใส่ อ่า Can make in here yeah นี่ค่ะ อร่อยเลยล่ะค่ะคุณ นะคะ อือหือ นี่ค่ะ อือหือ อืม นี่แหละค่ะ การเมคงานทำวาฟเฟอร์แบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ ใครอยากทำทำทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ วาฟเฟิล แล้วมาเจอกันต่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ